สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube CU Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารทะเลนะคะ ที่ยอดฮิตนอกจากปลาแล้วเนี่ยก็ยังมีปูม้าด้วยนะคะเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะชอบปูม้าวันนี้ก็จะมาดูกันว่าเขาว่าเอ๊ะปูม้าตอนนี้สถานการณ์ปูม้าในประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วที่เราเคยได้ยินว่าเอ๊ะมีธนาคารปูม้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิลนาจ ชัยธนาวิสุทธิ์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นนักวิจัยของสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับอาจารย์เปิ้ล
ค่ะอาจารย์ขาแหมเมื่อพูดถึง อาหารทะเลนะคะหลายคนก็จะนึกนอกจากปลาแล้วก็จะมีปูม้าเนี่ยแหละค่ะที่แบบเป็นอาหารที่แบบโอ้ยอดฮิตเลยอาจารย์ขาทำไมณปัจจุบันเปิ้ลจะเห็นว่าตอนนี้เราพยายามที่จะแบบว่าเพิ่มประชากรปูม้าอะไรต่างๆมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยปูม้ามันสถานการณ์ ในเมืองไทยมันเป็นอย่างไรคะอาจารย์มันลดลงไปอย่างมากหรือยังไงคะ
ครับผม ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าปูม้าเนี่ยเป็นปูที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมบริโภคปูม้ามากนะครับ
ค่ะ
ชาวประมงก็จับขึ้นมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าความต้องการสูงและราคาดีนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประชากรปูม้าในทะเลเนี่ยมันลดลง
อืม
นะครับเมื่อประชากรปูม้าลดลงแล้วก็มีผลกระทบมาถึงชาวประมงนะครับที่จับปูม้า ทำให้เกิดความไม่มั่นคงและความยั่งยืนของอาชีพประมงปูม้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาล ได้มีนโยบายที่จะ ฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าทั่วประเทศของไทยนะครับ
อ่าค่ะ
โดยการจัดตั้ง ธนาคารปูม้าขึ้นนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันครับเพื่อให้ประชากรปูม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้เพื่อสนองความต้องการของตลาดด้วยแล้วก็สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ ชาวประมงพื้นบ้านด้วยครับ
โอเคเลยค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของธนาคารปูม้าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่เราจะพยายาม ทำกันเนี่ยให้มีประชากรของปูม้ามากขึ้นทั้งฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันจริงๆแล้วระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน ฝั่งไหนมีปูม้ามากกว่ากันคะอาจารย์หรือว่าทั้งสองฝั่งพอๆกันเลย
ก็จะมีมากทั้งสองฝั่งนะครับอาจารย์ ที่ตอนนี้เป็นแล้วก็มีความต้องการมากทุกที่นะแหล่งท่องเที่ยวทะเลนะครับ
อืม
โดยเฉพาะแหล่งที่ผมอยู่ที่เกาะสีชังเนี่ยมีความต้องการสูงมากนะ
ใช่ อ่า
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ถ้านั่งร้านซีฟู้ดแล้วเนี่ย แทบทุกโต๊ะจะต้องมีปูม้าเป็นหนึ่งเมนูนะครับ
ใช่เลยค่ะคราวนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเกริ่นมาแล้วนิดหนึ่งในเรื่องของธนาคารปูม้า หลายๆท่านเนี่ยก็คงสงสัยว่าเอ๊ะธนาคารปูม้ามันคืออะไรคะอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ตามที่ผมได้เรียนแล้วว่า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูประชากรปูม้าในทะเลนะครับ ก็ มีนโยบายว่าให้ทำการจัดตั้งธนาคารปูม้า ทั่วชายฝั่งทะเลประมาณ 550 ธนาคารนะครับ
อืม
คราวนี้คำว่าธนาคารปูม้าคืออะไร ก่อนอื่นเลยต้องทราบก่อนว่า ปูม้าที่มีไข่นอกกระดองนะฮะถ้าเราจะเห็นว่ามีสีดำหรือสีเหลืองสีส้มก็ตามเนี่ย ตามกฎหมายแล้วห้ามจำหน่ายนะครับผิดกฎหมาย เพราะว่าถ้าเราเอาปูม้านอกกระดองมาจำหน่ายให้คนบริโภค เท่ากับเป็นการทำลายประชากรปูม้าโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าแม่ปูม้าที่เราเห็นหนึ่งตัวก็จะมีไข่ประมาณ100ฟอง นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรากินปูม้าที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยเท่ากับเราทำลาย ประชากรปูม้าที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นรัฐบาลให้ทำธนาคารปูม้าคำว่าธนาคารปูม้าผมอธิบาย ง่ายๆอย่างนี้ครับ เมื่อปูม้าไข่นอกกระดองเนี่ยห้ามขาย
ค่ะ
จับมาได้แต่ขายไม่ได้และจะทำยังไงต่อ
อืม
แต่ปูม้ามีราคานะครับดังนั้น รัฐบาลส่งเสริมให้มีการ จัดตั้งธนาคารปูม้าทั่ว อ่าวไทยนะครับ เมื่อชาวประมงขายไม่ได้ก็มาเข้าธนาคาร
ค่ะ
ธนาคารก็จะทำคลอดให้ปูไข่นกกระดองเหล่านี้ ออกไข่เมื่อออกไข่เสร็จแล้วก็ปล่อยไข่ปล่อยลูกตัวอ่อนของลูกปูเนี่ยลงสู่ทะเลให้เจริญเติบโตธรรมชาติตามธรรมชาตินะครับ
อืม
เมื่อปล่อยไข่แล้ว ชาวประมงก็จะมารับเงินต้นก็กลับคืนไปก็คือแม่ปูที่มาฝากเรา เขาก็รับกลับคืนไปเพื่อไปขายหรือไปบริโภคแล้วแต่เขานะครับ ส่วนธนาคารจะจ่ายกำไรให้กับชาวประมงกำไรคืออะไรกำไรก็คือจำนวนลูกปูมหาศาลที่เราปล่อยลงสู่ทะเลซึ่งจะเติบโตเป็นปูม้าขนาดใหญ่ในอนาคตอันนี้คือดอกเบี้ยที่ชาวประมงจะได้รับจากธนาคารปูม้าครับ
อ๋อ โอ้อาจารย์อธิบายได้แบบเห็นภาพเลยอะนะคะไม่น่าล่ะเมื่อคราวอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วที่เปิ้ลไปเยี่ยมอาจารย์ที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าที่เปิ้ลจะเห็นว่าเอ๊ะ ในแต่ละถังของอาจารย์เนี่ยมีชื่อของไต่ด้วยนั่นก็คืออ๋อแต่ละคนก็มาฝากอาจารย์อาจารย์ก็จะมีชื่อเขียนไว้เพราะฉะนั้นพออาจารย์ทำคลอดให้พวกปูพวกนั้นเสร็จเขาก็มาเอาปูเขากลับคืนไปอย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่แต่ละธนาคารจะต่างกันนะฮะ บางที่เนี่ยแบบเป็นต้นขอยกตัวอย่างของผมเนี่ยนะครับที่ เกาะสีชังเนี่ย ตอนเริ่มแรกโครงการเมื่อปีพฤศจิกายน61นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีคนสนใจเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
และช่วงเวลานั้นน่ะก็มีชาวประมงส่วนหนึ่งเนี่ยที่เลิกทำประมงไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าไม่คุ้มทุนนะครับ ก็มีคนทำอยู่น้อยก็มีคนนำมาให้เราบ้างนะฮะเราก็ทำไปเรื่อยๆปล่อยลงสู่ทะเล จนถึงวันนี้นะฮะหรือปี63เนี่ยต้นปีเนี่ย มีเขาได้ปูม้ากันเพิ่มมากขึ้น จับปูม้าได้มากขึ้น
ในทะเลนะคะใช่ไหมคะ
หรือเขาสามารถเห็นลูกปูตัวเล็กๆตามหินตามหาดทรายตามหาดหินนะฮะเขาก็มีความมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์ต่อพวกเขา
อื
คราวนี้ทุกเรือทุกลำเลยเอาปูไข่นกกระดองมาให้เรา
ม ค่ะ
เพื่อให้เราทำคลอด ซึ่งเขามองเห็นว่าเขาจะได้ประโยชน์ในอนาคตว่า เมื่อเขาทำแบบนี้แล้วเนี่ยประโยชน์กลับไปสู่ที่พวกเขาไม่ใช่ประโยชน์ของธนาคารเป็นประโยชน์กลับไปสู่ชาวประมงโดยตรงนะครับตอนนี้จับปูได้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ คนที่เคยเลิกไปแล้วก็กลับมาทำประมงปูม้าใหม่ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆได้ปูม้ามากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะโอ้ค่ะอาจารย์ขาถามนิดนึงค่ะอย่างอาจารย์ที่บอกว่าทำคลอดเนี่ยอย่างเวลาเขาเอาปูที่เป็นไข่นอกกระดองเนี่ยมาฝากอาจารย์อาจารย์ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการที่จะทำให้เขาเนี่ยออกมาเป็นตัวเล็กๆได้อะคะมันใช้เวลานานฟัก นานแค่ไหนคะ
ครับคือปูไข่นกกระดองที่ เอามาให้จะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
คือดูจากสีก็คือมีสองสี
อืม
สีดำคือปูที่เป็นไข่แก่
ค่ะ
ภายในหนึ่งคืนเนี่ย1 วันเนี่ยฮะเขาก็จะปล่อยดีดไข่ออกมาเป็นลูกปูวัยอ่อนแล้ว
อื
แล้วเราก็ปล่อยลงสู่ทะเลส่วนปูที่เอามาให้เป็น
ม
ไข่ส้มไข่เหลืองเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันก็จะพัฒนาเป็นไข่ดำคือไข่แก่
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำแบบเดียวกันคือปล่อยลงสู่ทะเลนะฮะ
อืม
นั้นอยู่ที่ว่าปูที่มาให้เราเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เป็นไข่สีดำหรือไข่สีเหลืองนะฮะแต่ปัจจุบันแล้วเนี่ยมันมีทั้งสองไข่ผสมกันสองสีผสมกันนะฮะ
อา ค่ะอะ
คือใช้เวลาประมาณ ไข่แก่เนี่ยคืนเดียวก็ได้แล้วฮะแต่ก็มีหลายคนถามว่าแล้วทำไมเราไม่เลี้ยงต่อให้มันโต
อืมใช่ค่ะกำลังจะถามเลยอาจารย์ค่ะ
นี่ส่วนใหญ่จะถามมาตรงนั้นมากเลยทำไมต้องปล่อยลงทะเลตั้งแต่เล็กๆคำตอบคือว่า
ค่ะ
แม่ปูหนึ่งตัวเนี่ยออกไข่มาเป็นล้าน วันหนึ่งเรามีแม่ปูเข้าบางทีเป็นร้อยตัวเลย ดังนั้นการที่เราจะเลี้ยงลูกปูเนี่ย
อืม
โอ้จำนวนมหาศาลเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ต้องใช้ ถังต้องใช้อาหารต้องใช้คนเป็นจำนวนมากนะ แต่วิธีการของธนาคารปูม้าคือเราทำเพาะเสร็จแล้วปล่อยเขาก็ไปเจริญเติบโตในธรรมชาติแน่นอน ว่าลูกปูก็คือเป็นต้นสัตว์มันก็มีความเสี่ยงที่จะถูก พวกปลาพวกอะไรกินมันก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาก็ต้องรอดออกมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มาสู่ ให้เป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ
ค่ะเอ๊ะอาจารย์ขาเคยมีใครศึกษาหรืออาจารย์ศึกษาไหมคะว่าเวลาปล่อยลูกปูไปในทะเลแล้วอัตราการรอดเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เหรอคะอาจารย์
ก็มีทางรายงานของทางกรมประมงครับที่ว่า ปล่อยลูกปูวัยอ่อนลงไปแล้วเนี่ยกลับมาสู่ระยะที่จำหน่ายได้เนี่ยประมาณ 0.001%
อื
เท่านั้นเองครับ
ม ก็น้อยนะคะแต่น้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนาะใช่ไหมคะ
มันค่อนข้างนะ เมื่อน้อยแต่มันก็ยังมีกลับมานะครับดีกว่าที่ส่วนนี้มันหมดไปตั้งแต่ยังเป็นไข่
อืม
เราไปกินมันแน่นอนถ้าเราทำแบบนั้นในการควบคุมสักวันหนึ่งมันก็จะหมดไป
ค่ะ
คือมันโตไม่ทันกินจับกินแน่ๆเลยนะฮะ
อืม
ดังนั้นเมื่ออัตราการรอดน้อยเนี่ยสิ่งที่ทุกธนาคารต้องทำคือเมื่อมันรอดน้อยเราต้องปล่อยให้มาก ใช่ไหมครับเราก็ต้องปล่อยมันมากนะฮะ
ค่ะ
ให้มันมากขึ้นนะฮะตอนไอ้พวกนี้เรา จะมีเกณฑ์ของเราเลยว่าเดือนนึงเนี่ยเราก็ปล่อยให้ได้แม่ปู เอาแม่ปูเข้าธนาคารประมาณ100ตัว
อืม
อย่างเงี้ยครับต้องปล่อยให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะว่าตัวหนึ่งก็อย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังโอ้เขาสามารถผลิตได้แบบลูกแบบโอ้เยอะแยะมากเลยนะคะอาจารย์ขาเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
ถ้าเราไปจับแล้วไปกินปูไข่นอกกระดองเนี่ยผิดกฎหมายเอ๊ะแล้วไอ้ไข่ปูที่เรากินล่ะอาจารย์ มันผิดกฎหมายด้วยไหมเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงสงสัยเหมือนกัน
คือถ้าเป็นไข่ที่อยู่ในกระดองนั้นไม่ผิดกฎหมายครับ
อาค่ะ
แต่ถ้ามันออกมาอยู่นอกกระดองแล้วใกล้ท้องที่ท้องมันแล้วเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมาย
เออ อืม
เพราะว่ามันเป็นไข่ที่ใกล้จะคลอดแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือ เราเพียงวันเดียวเขาก็จะคลอดออกมาแล้วเนี่ยแต่เราไปกินเขาแล้ว
ค่ะ
อันถ้าทำแบบนี้ตลอดเนี่ย มันก็จะ มีปูในธรรมชาติลดลงแน่นอนผมว่าแน่นอนเลยเพราะว่าปูไข่ในกระดองซึ่งเป็นตัวเมียเราก็กิน
อา ค่ะ
ชอบกินด้วย
ใช่
ปูไข่นอกกระดองเราก็ยังกินอีกแสดงว่าตัวเมียเนี่ยไม่มีโอกาส ออกลูกมาสู่ธรรมชาติได้เลย
อืม
ถ้าเรากินไข่นอกกระดองกินไข่ในกระดองเนี่ยผมว่ามันถึงวันหนึ่งก็ถึงวิกฤตแน่ๆครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คง คือเห็นภาพมากขึ้นเนอะเปิ้ลขอสรุปนะคะก็คือเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกคือว่าปูไข่ถ้าไข่ในกระดองก็คือตอนไข่มันยังอ่อนๆอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ยังไม่สุกแต่อันนั้นน่ะเรากินได้แต่พอ
ครับ
มันโตมันแบบโอ๊ยจะออกเต็มที่แล้วมันก็ต้อง ล้นออกมานอกกระดองที่เราเรียกกันใช่ไหมคะไอ้ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าห้าม
ครับใช่ครับ
รับประทานกันนะคะอ๋อโอเคค่ะคราวนี้อาจารย์นิดนึงค่ะเมื่อคราวที่แล้วที่เปิ้ลได้มีโอกาสไปหาอาจารย์ที่เกาะสีชังเนี่ยโอ้ยเปิ้ลเห็นศูนย์ ชื่อก็คือศูนย์การเรียนรู้ของธนาคารปูม้าใช่ไหมคะอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเอ๊ะศูนย์อันเนี้ยของอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นธนาคารปูม้าอย่างเดียวแต่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเหรอคะอาจารย์คะ
ครับ
มันเป็นมีความเป็นมาเป็นไปยังไงคะอาจารย์
ครับคือ การที่เราจะให้มีธนาคารปูม้าเกิดขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าถ้าทำตามโครงการของรัฐบาลหรือหน่วยงานหรือทำตามงบประมาณที่มี สักวันหนึ่งเมื่อไม่มีงบประมาณ โครงการหรือธนาคารก็อาจจะหยุดดำเนินการ ไปได้ใช่ไหมครับนั้น ก็มีโจทย์ว่าทำอย่างไรที่ให้จะทำให้ธนาคารปูม้า ที่เกิดขึ้นจำนวนมากเหล่านี้ มันอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม้จะไม่มีการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานหรือรัฐบาล
อืม
ทำอย่างไรให้เขาอยู่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือว่า เขาต้องมีรายได้เข้าสู่ธนาคาร
ค่ะ
นะครับ นั้นสิ่งที่นั้นเราก็คือมองไว้เรื่องของหนึ่งคือเรื่องของการท่องเที่ยว
อืมค่ะ
นะครับ การท่องเที่ยวเอานักท่องเที่ยวมาชมธนาคารนะครับ
ค่ะ
ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูปูม้า มีนักท่องเที่ยวมาเขาก็มาปล่อยลูกปูลงทะเลอะไรร่วมกับเรานะครับ
อืม
อันที่สองคือ บริษัทหรือโรงงานนะครับ ตอนนี้โดยกฎหมายแล้วจะบังคับว่าจะต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ CSR นะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดดีว่าถ้าเราสามารถเชิญชวนบริษัทหรือโรงงานต่างๆจำนวนมากมายเนี่ยมาทำ
ค่ะ
CSR ที่ธนาคารปูม้า ธนาคารปูม้าเหล่านี้ก็จะได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งสนับสนุนจากบริษัทที่มาทำหรือนักท่องเที่ยวที่มาบริจาคเงินให้
ค่ะ อื
ครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เราก็คิดถึงว่า
ม
ทางวัดต้องมีรายได้ เราก็ให้ชุมชน
ค่ะ
ธนาคารที่ทำทางปูม้าเนี่ยลองคิดดูซิว่าถ้าเราจะแปรรูป ในผลิตภัณฑ์จากปูม้า
ค่ะ
แล้วก็ขายให้นักท่องเที่ยวหรือขายให้สู่ตลาดทั่วๆไป
อืม
นะครับตอนนี้ที่เราลองทำอยู่ก็มีทั้ง ห้อยจ้อปูม้า
อ๋อค่ะโอ้โฮ
เตี๋ยวปูม้า
ค่ะ
อะไรแบบนี้ฮะ ปูจ๋าหรือน้ำพริกปูม้าอะไรทุกอย่างเนี่ย แล้วแต่
อืม
ชุมชนและชุมชนที่มีความถนัดว่าเขามีความถนัดที่ทำเมนูอะไร แล้วก็ทำออกมาจำหน่ายให้คนที่มาเที่ยวให้มาชมงานของเขาอันนี้ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่เรา ที่เรามองว่า มันจะทำให้ธนาคารปูม้าเหล่านี้อยู่รอดและอยู่ได้ต่อไปครับ
อาค่ะอาจารย์ขาแล้วอย่างของที่เกาะสีชังของศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าของอาจารย์นี่ก็คือว่าชาวบ้านชุมชนนี่เขาก็สนับสนุนกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
เพราะเขาเห็นประโยชน์จากตรงนี้ เลยนะคะ
ครับตอนนี้เขาเห็นความสำคัญมากนะเพราะว่าเขาสัมผัสได้
อืม
ว่าธนาคารตรงนี้มีประโยชน์ต่อเขานะครับ สายบางสายหรือชาวประมงบางคนเนี่ยเขาบอกเลยว่า ปู่เขาตาเขาหรือพ่อเขาเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเห็นปูม้าว่ายน้ำตัวเล็กๆว่ายน้ำอยู่
ค่ะ
ตามหาดทรายเลย ครับหรือมันติดอวน เขาเข้ามานะฮะ อันนี้เขาเลยบอกว่า
อืม
มันได้ผล มันได้ผลเมื่อมันได้ผลเนี่ยทุกคน ตอนนี้เรือที่เกาะสีชังแทบทุกลำนะฮะเกือบทุกลำ มา 95% ขึ้นเอาปูม้ามาให้เรา
อ๋อ
นะฮะเอาแม่ปูม้ามาให้เรา
ค่ะ
ครับโดยที่เราไม่ได้เรียกร้องอะไร
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้จ่ายเงินเขา
อืม
แล้วเมื่อเขามาให้เราแล้วเมื่อมีปูตายเกิดขึ้นระหว่างคลอด เขาก็ไม่เรียกร้องค่าอะไรทั้งสิ้นคือเขาเต็มใจที่จะให้อะไร แม้เอามาให้100
อ๋อ
ตัวแต่เขากลับไปได้แค่80 ตัว
อืม
20 ตัวมันตายเขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ อา
ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าผมว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่ ชุมชนมีความเข้าใจในสิ่งที่ ธนาคารปูม้าทำนะครับ
ค่ะอ๋อแหมสุดยอดมากๆเลยค่ะอาจารย์อาจารย์ขาแอบถามนิดหนึ่งเอ๊ะปูแม่ปูที่กำลังจะคลอดเนี่ยอาจารย์ให้เขากินอะไรหรือเปล่าคะตอนอยู่กับอาจารย์ที่ศูนย์เนี่ยค่ะ อาจารย์ต้องใช้อะไรทาน
เราปูที่หรือหวังก็ถ้าเป็นปูที่มีไข่ดำเราไข่แก่นะฮะ
ค่ะ
เราไม่ให้กินเพราะว่า เช้ามาคืนนี้เขาก็คลอดแล้วแต่ส่วนปูที่เป็นไข่สีเหลืองซึ่งเป็นไข่อ่อนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องอีก2 วันอันนี้เราให้กินเนื้อปลา
อืม
เราให้กินเนื้อปลานะฮะให้เขากินจนกระทั่งเขาเป็นไข่ดำแล้วเขาคลอด
ค่ะ
เมื่อคลอดเสร็จแล้วก็เหมือนกันฮะ เราไปใส่บ่อคืนแม่ปูบ่อที่รอชาวประมงมารับกลับ
อืม
แต่ระหว่างรอที่เขามารับกลับเนี่ยเราก็ให้เขากินปลาให้กินอาหารดังนั้นปูที่รับกลับคืนไปเนี่ยไม่ผอมแน่นอน
อา
เขามาทิ้งไว้อยู่กับเรา 3 วัน
อ้วนท้วนกลับไปเลย
5 วันเขาอ้วน
ค่ะ อา
เพราะว่าเราให้กินทุกวันนะครับ
โอเคค่ะเอ๊ะอาจารย์ขาอย่างปูเนี่ยที่เปิ้ลเห็นเนาะเวลาขายไปขายตามท้องตลาดเขาต้องมีแบบมัดน่ะเอาหนังกระติกมัดไอ้ตรง คีบไอ้กล้ามของมันอย่างของอาจารย์เนี่ยค่ะเวลาแม่ปูเนี่ยมาเนี่ย อาจารย์ใส่รวมกันถังหนึ่งนี่กี่ตัวคะหรือแยกแต่ละตัวเลยอะคะ เพื่อไม่ให้เขา
ครับ
ไปหนีบกันเนี่ย
ครับคือที่เราต้องมัดกล้ามเขาไว้คือถ้าเราไม่มัดแล้วก็จะกัดกันฮะกัดกัน
อืม
ตายกล้ามหลุดขาหลุดอะไรแบบนี้ครับต้องมัดแต่เมื่อเรามัดแล้วเนี่ยถามว่าเขากินอาหารได้ไหมกินได้ครับก็สามารถกินได้เพราะเขาไม่ได้ใช้กล้ามใหญ่ๆอันนั้นหนีบอาหารเข้าปาก
อืม
ก็จะมี ปากเขาสามารถกินอาหารได้อะฮะนี้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
นั้นไม่มีปัญหาแล้วก็ ปูทุกตัวที่อาจารย์เห็นเนี่ยเราจะติดแท็กหรือติดหมายเลขไว้นะฮะเพราะว่า
อืม
เรามีเรือหลายลำนะฮะถ้าเป็นลำที่หนึ่งมาให้เนี่ยสมมติชื่อไต่ควรเนี่ย ทำให้เรา30ตัวคนนี้30ตัวเราก็จะติด ชื่อเขาคือควร1ถึงควร30
ค่ะ
ดังเพื่อให้สะดวกต่อการคืนเขา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจะติดชื่อของ ไต่ก่อนที่คำว่าไต่แล้วกันแต่ละคนไว้เลยว่าอันนี้เป็นของคนนี้นะอันนี้เป็นของคนนี้นะกี่ตัวกี่ตัวนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อโอเคแหมอาจารย์ทำเป็นระบบมากๆเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะอาจารย์ปอนทราบมาว่าอาจารย์เพิ่งได้รับรางวัล เกี่ยวกับในนี้ค่ะศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าต้องแหมขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อย่างยิ่งมากเลยนะคะอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ารางวัลนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรคะอาจารย์คะ
ครับก็ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ครับซึ่งเป็นแม่งานของการ จัดตั้งธนาคารปูม้าทั่วประเทศนะได้ จัดการประกวดธนาคารปูม้านะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งทางสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้ ส่ง เข้าประกวดในประเภทของธนาคารปูม้าชุมชนนะครับซึ่ง เราได้รับการตัดสินให้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ครับซึ่ง ตอนนี้ก็ได้รางวัลที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมแหมค่ะอาจารย์
ได้ไหมครับ
ค่ะก็ต้องขอ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะที่ได้รับรางวัลอันนี้แล้วก็เป็นในนามของตัวแทนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะก็ขอเอาใจช่วยอาจารย์นะคะ ให้ทำคลอดเยอะๆเราก็จะได้มีปูม้ารับประทานกันเยอะๆนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเกาะสีชังด้วยก็จะได้รับประทานปูม้ากันด้วยนะคะแหมก็น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์อีกครั้งนะคะพวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ